ห่อหมก
ห่อหมกห่อหมกห่อหมกค่ะ มาแล้วลูก
นี่มันนิดเดียวเห็นไหม
อ๋อมีแค่นี้เอง
ชิมได้เลยโอหมก
โหน่าอร่อยเนาะ
ก็ลองชิมนี่
นะ
ไม่ต้องชิมดูเลยไม่ต้องน่าอร่อย
อ้าวมา มากินได้กินได้ลูกโอ้
อ๋อ
อร่อยเลยอ่ะ
ก็ ถ่ายนี่ด้วยลูกชื่อร้านอ่ะทีหลังมาได้มาถูก มาแล้วมาถูกรู้ว่ามีคนเหมือนกันในร้านนี้ โอเคกินเลยลูก
มาเดี๋ยวรอหมี่เนาะ
เอา
เดี๋ยวรอหมี่ค่ะหมี่ต้นโพค่ะตามหาก็จนเจอนะคะลุงเปียกับป้านุชค่ะ
พอดีไม่เจอหรอกมาเจอหลานปามา
ค่ะ ใช่ร้านต้นตำรับเนาะ
ใช่
จ้าโอเคค่ะ ขอบคุณครับผมเดี๋ยวไปถ่ายตอนหมี่มา
ร้อยเท่าไหร่นะ100 บาท ผมมาจากออสเตรเลียแต่หลานผมอยู่ภูเก็ต
ไหมหมี่ต้นโพ
ต้นตำรับ
ต้นตำรับเลยค่ะเดี๋ยวนะคะโอ้ยน่าทาน อืม ว้าวเดี๋ยวชิมก่อน
เอา กินเลยลูกนี่เครื่องปรุง อร่อยไหม
ไม่ต้องปรุงเลยอร่อยค่ะ
ก็บอกแล้วเมื่อก่อนเคยกินไง เคยกินก็จำได้อยู่ เดี๋ยวแกล้งถาม
มาทานได้เลย
นี่เคยมากิน40 ปีที่เราก็ไม่ให้ผักด้วย ที่นี้ก็ไม่ให้ผัก
ทำได้เลย
ไฟเย็นหนึ่งห่อหมกสองห่อหมกทั้งหมดเป็นสี่ห่อนะคะ
ขออนุญาตให้ก่อน
ขออนุญาตก่อนนะขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ ร้านนี้เปิดมานานยังครับ
ร้านนี้เปิดมาหลายประมาณ80 ถึง 100 ปีแล้วอะค่ะ ประมาณ 80 ปีกว่าแล้วค่ะ
อ๋อ พอดีผมมาตามหาหลานแล้วก็มาร้านนี้รู้จักมานานแล้ว ก็เลยอยากสัมภาษณ์ว่าเปิดกี่ปีแล้วอาหารอร่อยดีครับ เนาะอืมนั่นแหละ ขอบคุณมากครับ